Spring Rabbit เจ้าเดิมเพิ่มเติมคือมึงเบี้ยวอีกแล้ว กูงงมากเลย center มันอยู่ตรงนี้แม่งกินขวา งี้ก็แล้วแต่สำหรับทุกคนผมน็อตนะครับ เรามาอยู่กันใน Night Freak นะครับ ซึ่งเรื่องราวนะครับก็พูดถึงเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าจิมมี่ คืนนี้นะครับเขาต้องอยู่บ้านคนเดียว แล้วด้วยความอุตริในสักอย่างก็ไม่รู้นะครับเขาเลือกที่จะไปนอนนะครับที่บ้านต้นไม้นะครับตรงข้างๆบ้านเขานะครับและเรื่องราวก็เริ่มเกิดขึ้นซึ่งในคืนนะครับที่เป็นฝันร้ายนะครับของจิมมี่และเขาจะจำไปจนวันตายนะครับนะก็เป็นเกมของ Spring Rabbit นะครับเราเคยมีเล่นเกมของเขาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมคนหายเมืองพายุหรือจะเป็นเกมแบบบ้านตำนาน100 ปีบลาบลาจะมีการ์ดขึ้นมาให้นะครับเกิดใครอยากไปดูงั้นเราลุยกันใน Night Freak 3 2 และ1 Salisbury 2002 นี่มันกี่โมงแล้วนะ ฉันลืมบอกลาคุณพ่อกับคุณแม่ เจฟต้องดูทีวีอยู่แน่เลยอ่ะฉันคงจะพลาดการ์ตูนที่ฉันชอบ เจฟไหนวะแล้ว <laughs> ผมอยากมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งนะครับคือความสามารถในการหมุนตัวโดยที่ไม่ต้องขยับตัวแม้แต่นิดเดียว มา โอ้ไอ้บ้านเลเอาบ้านมาคุ้นๆเหมือนไอ้บ้าน100 ปีเลยครับผมไม่รู้จักรวาลนั้นมันเชื่อมโยงถึงกันหรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่าฉันเคยแอบจิบเครื่องดื่มของคุณพ่อครั้งหนึ่งอ่ะโอ้โหอย่างกับเครื่องดื่มมันเน่าแล้วงั้นแหละแล้วมันก็ล็อกอยู่ ลิ้มรสรสชาติของผู้ใหญ่นะครับ และนี่น่าจะเป็นห้องทำงานคุณพ่อแหละ ใช่ไหมคอมพิวเตอร์ของคุณพ่อฉันไม่ควรต้องใช้มันตอนนี้เดี๋ยวเดินหาก่อนนะครับต้องลงไปข้างล่างแหละครับแต่ไหนๆก็ไหนๆนะครับเนื้อไม่รีบร้อนแล้วก็เดินหาไปเรื่อยเปื่อยไอเด็กหนุ่มคนนี้ทำไมมันถึงได้มีรูปร่างที่เซ็กซี่อะไรขนาดนี้นะถ้าเกิดจะเข้าไปในห้องนอนเขาแล้วก็เจฟต้องฆ่าฉันแน่นอนคนเป็นพี่ชายมั้งครับพี่ชายกำลังแบบมีโลกส่วนตัวนะครับอยู่ในห้องอาจจะแบบ <laughs> อย่าเพิ่งเข้ามาน้องรัก พี่ยัง พี่สวดมนต์อยู่น้องรักอย่าเพิ่งการมีแบบพี่ชายที่อายุห่างกันหลายปีมันก็เป็นเรื่องที่เป็นแกปนะครับการที่อยู่ชิดๆกันนะครับโตมาด้วยกันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับเพราะมันจะเป็นช่วงสวดมนต์มาพร้อมกัน <laughs> อ๋ออย่าเพิ่งจะสวดมนต์อยู่อย่าเพิ่งเราจะกลับมาพรุ่งนี้ตอนบ่าย 2นะแม่ไม่อยากกลับมาบ้านละบ้านรกนะพ่อกับแม่ต้องไปจริงๆเหรอครับผมไม่อยากอยู่บ้านคนเดียวพ่อกับแม่ต้องไปงานศพของลุงโจน่ะในตอนที่พ่อแม่ไม่อยู่เดี๋ยวพี่ชายลูกก็ดูแลต่อเองเราสายมากแล้วต้องไปแล้วนะไว้เจอกันจ้าตามนั้นนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับมาเป็นร่างดำแบบตัวร้ายในโคนันเลยแต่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 ไอ้เจฟมันทำอะไรอยู่วะบอกว่าเจฟดูทีวีใช่ไหม นั่นไงไอ้เจฟโอ้ใส่เสื้อแบบเมทัลมาเลยอ่ะโอ้โหหัวแม่ง <laughs> กล้ามแน่นเมทัลขาเดฟเรายืนยังไม่เท่าเขานั่งอ่ะ <laughs> โอ้ my god พี่ชายจะปกป้องผมไหมในคืนนี้เฮ้ยฉันไม่มีเวลามายุ่งกับนายหรอกนายเด็กโขงเอ้ยฉันต้องเตรียมตัวปาร์ตี้ปาร์ตี้เหรอผมไปด้วยได้ไหมปาร์ตี้จัดที่นี่ไอ้โง่เอ้ยตอนที่ปาร์ตี้เริ่มอะนะนายไม่ควรออกมาจากห้องฉันไม่ยุ่งกับปาร์ตี้ก็ได้ฉันไม่ได้สนปาร์ตี้อยู่แล้วเดี๋ยวฉันจะไปอยู่ที่บ้านต้นไม้แล้วกันนะบ้านที่คุณปู่ทำให้เมื่อปีที่แล้วเออฉันไม่สนหรอกนะเอาเป็นว่านายจะไปเล่นที่บ้านต้นไม้ก็เรื่องของนายแล้วกันพี่เจฟโอนี่จัง โอ้นี่แจงสายร็อกเมทัลเอาเป็นว่าพี่มีปาร์ตี้ของพี่ผมมีปาร์ตี้ของผมบ้านต้นไม้ของผมน่ะบอกเลยว่าจะมันกว่าปาร์ตี้ของพี่แน่นอนหนังสือพิมพ์นะครับนี่ก็ผ่านมาแล้ว 6 วันหลังจากเหตุการณ์การหายตัวไปของเนลลี่อีแวนเด็กอายุ 13 ถูกพบเห็นครั้งล่าสุดที่บริเวณด้านนอกสวนสาธารณะพายเคลสพยานบอกว่าเห็นรถตู้สีดำแวะเวียนอยู่ในพื้นที่นั้นบ่อยครั้งผู้อยู่อาศัยในละแวกนั้นได้บอกว่าที่นี่ไม่ปลอดภัยในการเลี้ยงดูเด็กแล้วนะทำไมถึงมีผู้คนแปลกๆออกมาข้างนอกช่วงกลางคืนเต็มหมดเลยฉันไม่อยากเลี้ยงดูลูกในพื้นที่แบบนี้หรอกนะเมื่อไหร่ตำรวจจะทำอะไรสักทีอัตราเด็กหายในพื้นที่แถบนี้เริ่มสูงขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่3ปีมานี้เรายังคงยืนยันไม่ได้ว่าเป็นเปอร์เซ็นต์จำนวนเท่าไหร่กันแน่แต่ทางตำรวจก็ได้ให้ห้ามเด็กออกจากบ้านหลังจาก2 ทุ่มถ้าเกิดคุณมีข้อมูลข่าวสารที่จะช่วยเหลือคดีนี้ได้โปรดติดต่อหาเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ฉันควรต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับปาร์ตี้ของฉันฉันน่าจะไปโหลดเกมจากคอมคุณพ่อสักหน่อย คอมคุณพ่อขอโหลดเกมหน่อยสิ โอ้ Windows XP World Wide Web เหรอพิมพ์ว่าอะไรอะเกมส์อะ ซึ่งเกมออนไลน์เว้ย ตกใจฟรีเกม10,000เกม in one ไวรัสแน่นอนปิดไปปิดไม่ได้เล่นเกมถึง 10,000 เกมที่รวมอยู่ในเกมชุดเดียวแล้วมันก็ฟรีด้วยนะเพียงแค่กดปุ่มดาวน์โหลดข้างล่างนี้และเกมทั้งหมดก็จะเป็นของคุณ กูโดนไวรัสเรียบร้อย 100%ใจแทบขาดอันนี้คือเร็วนะครับความเป็นจริงมันจะแบบบุ๊บค้างและ5นาทีขึ้นอีกนิดนึงแล้วก็จะไปสุดตรง95 x มา2ชั่วโมง 10,000 เกมเหรอ400 กว่าเมกเลยเหรอมันต้องทำการโอ้มันใช้ไอ้นี่นะครับต้อง burn แผ่นเนาะเด็กยุคนี้ไม่รู้ว่าทันไหมนะครับเมื่อก่อนซีดีมันต้อง burn นะครับเป็นซีดีแบบ700 เมกครับต้อง burn แล้วก็ไปเล่น ต้องใส่แผ่นก่อนบ้าจริงฉันต้องไปหาซีดีจากไหนกันนะ เฮ้ยมันทำมาเหมือนอยู่นะแบบจะ write พวกหนัง write เพลง write อะไรพวกเนี้ยครับเขาจะเรียกกันนะครับว่า write หนังนะครับ write แผ่น <laughs> ยกมืดกูก็แบบ <laughs> write ไปขายเพื่อนเยอะอยู่เหมือนกันนะ บทสวดภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเล่นเอาหนุ่มๆในชั้นเรียนของเราเนี่ยแม่งพูดภาษาญี่ปุ่นกันเป็นทั้งคลาสเลยกูงงมากเอาเป็นว่า จะหาแผ่นซีดีได้จากไหนนะ เฮ้เจฟพอมีซีดีให้ฉันยืมหน่อยไหมฉันยุ่งอยู่นะเฮ้น่าปากเนี่ยอย่ามายุ่งกับฉันเฮ้ยเพื่อนๆฉันกำลังจะมาแล้วเนี่ยและฉันน่ะยังไม่ได้เตรียมพวกแก้วกับเหล้าเลยอ่ะแล้วปาร์ตี้เริ่มฉันต้องพังเละแน่นอนไปหาของพวกนั้นมาฉันสิบางทีฉันอาจจะหาซีดีให้นายได้ก็ได้นะมันอาจจะพอมีแก้วสีแดงๆที่กินเหลือจากปาร์ตี้บาร์บีคิวรอบที่แล้วที่คุณพ่อโยนทิ้งไปอ่ะคุณพ่อโยนทิ้งไปเหรอปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปึ๊บ โอ้ลงใต้ดินได้ เชียร์เสียงแม่งโคตรเอา สวัสดีฮะ ผมคือจิมมี่เอาเป็นว่าลองดูหน่อยสิ ตู้เก็บของ ว่างเปล่า แก้วสีแดงที่คุณพ่อเคยโยนทิ้งมีล้อคุณพ่อเคยบอกว่าวันหนึ่งถ้าฉันโตพอฉันจะได้ขับรถของฉันเอง น่าจะเป็นฮีเตอร์ต้มน้ำนะครับทั้งเก่าและสกปรกโอ้แต่ห้องลงมาข้างล่างในสภาพมันไม่น่าลงเลยนะครับเนี่ยหดหู่ชะมัดหนังสือพิมพ์เก่าโอ้ my god เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการปิดพื้นที่ป่าไปหลายแห่งในรัฐเพนซิลเวเนียจากเหตุการณ์หายตัวไปของนักท่องเที่ยวสายแคมปิ้งในพื้นที่แถบนี้แต่ทางตำรวจเองก็ยังไม่สามารถสืบเสาะได้ว่าเรื่องราวนี้มันคืออะไรกันแน่หลังจากเอาเบาะแสทั้งหมดมารวบรวมกันแล้วการที่ผู้คนหายไปเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นการเพิ่มขึ้นของประชากรหมีดำหรือสัญญาณโทรศัพท์ที่ไม่ค่อยมีหรือแม้แต่ตัว camper เองที่มาตั้งแล้วมีประสบการณ์ที่มากพอหายในป่า ไม่ใช่ว่าป่าที่ว่าเนี่ยตอนนี้คือที่นี่นะอันนี้เป็นตู้เซฟนะครับที่พ่อซื้อมาปีที่แล้วพ่อบอกว่าพ่อไม่ไว้ใจธนาคารแต่คิดว่าแม่ก็ไม่ชอบตู้เซฟบางทีอาจจะมีเงินเหลือไว้บ้างนะฉันจะได้ออกไปซื้อพวกเครื่องดื่มให้เจฟได้รหัสผ่านนะไม่เป็นอ่ะ ออกก่อนนะครับ ว่างเปล่า ว่าง โอ้ อ๋อมีของเราเพิ่งเห็นกุญแจอะไรก็ไม่รู้อยู่ที่เชลฟ์ไม่กล้าเดี๋ยวเราลอง ใช้ดูซิ ใช้ได้ครับมา อันล่างสุดอาจจะมีแก้วก็ได้นะ ถ้ามีแก้วโอ้จดหมายได้โน้ตเหรอ ที่รักคุณลืมรหัสผ่านเข้าไอเซฟงี่เง่านั่นอีกแล้วนะช่างที่มาซ่อมบอกว่าเขาเปิดได้เพราะคุณไม่ได้เปลี่ยนรหัสผ่านจากโรงงานด้วยซ้ำและเขาก็ทำการเปลี่ยนรหัสผ่านเป็น76926ฉันจะให้คุณนอนบนโซฟาต่อนะแต่คุณต้องหยุดไอ้เจ้าความคิดงี่เง่าในการเอาเงินเก็บของเราไปใส่ตู้เซฟโง่ๆนี่นะแสดงว่าโดนเมียด่านะครับ76926คุณพ่อ ฉันอยากเห็นว่าในนั้นมีอะไร76926มา นั่นเหมือนพ่อจะไม่ได้เก็บเงินที่นี่อีกแล้วฮะนี่เหมือนจะเป็น credit card ใบเก่าของพ่อนะพ่อคิดว่ามันหล่นลงจากกระเป๋าก็เลยไปเอาใบใหม่ไม่แน่เหมือนกันอาจจะยังพอมีตังค์อยู่ก็ได้ บัตรเครดิตเก่าเหรอออกไปซื้อเครื่องดื่มเหรอ ลองดูดี โทรศัพท์ดังดีจ้าไอ้เจฟมึงยืนแข็งตรงไม่ทำอะไรเลยเหรอ สวัสดีครับสวัสดีจิมมี่นั่นใครน่ะไม่นี่พ่อเองลูกพอส่งสายไปให้แม่หน่อยได้ไหมอ้าวไม่ใช่พ่อกับแม่ไปด้วยกันเหรอ อ้าวแล้วก็ตัดสายไป คืออะไรวะหรือคนเนียนมาครับทำเสียงเหมือนพ่อเราเพื่อเช็คว่าที่บ้านนะแม่อยู่ไหม เอ๊ credit card เหรอเอามาสอดตรงประตูเพื่อปลดล็อกกลอนปะเมื่อก่อนเขาใช้หลักสูตรนี้นะครับในการเข้ากลอนประตูนะครับที่มันมีปัญหาลองกับทุกสิ่งอะไรที่บัตรเครดิตน่าจะสอดได้กูลองหมดเลย เอ๊ะหรือว่าประตูนี้ สอดบัตรเครดิต ไม่ได้ หรือว่าจะเป็นประตูนี้ สอดบัตรเครดิต นั่นไงว่าละ เมื่อก่อนเป็นหลักสูตรนี้นะครับในการสะเดาะกร นี่ไงแก้วที่คุณพ่อเอามาหมกเอาไว้ อยู่ที่ว่าได้แก้วแล้ว วางของให้ไอ้เจฟก่อน มา วาง แล้วพวกเราจะยังไงต่องั้นต่อไปคือต้องหาทางปลดล็อกตู้เหล้าของพ่อให้ได้สินะเชียร์หลักสูตรเดิมนะครับบัตรเครดิตเมื่อก่อนบัตรแข็งๆใช้ได้หมดนะครับบัตรเติมเงินโทรศัพท์ครับตัวดีเลยเขาไม่ใช่บัตรเครดิตนะครับบัตรเติมเงินโทรศัพท์อ่ะคุณขูดเอาเงินเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เอาบัตรนั้นมาสะเดาะก่อน โคตรเชี่ยบอกเลย นั่นเนี่ยกูว่าละ <laughs> ความหลังในวัยเยาว์ อ๋อนายก็ไม่ได้โง่ที่คิดไว้แฮะเนี่ยซีดีของนายจะใส่หัวไปไหนก็ไป ต้องเป็นคนแบบไหนพกซีดีไว้กับตัววะมา ทำการใส่ซีดีเข้าไป เรียบร้อย เข้าคอมพิวเตอร์เกมแล้วเริ่ม burn เร็วไป ของจริงอ่ะ <laughs> คุณจะรู้วันดีว่ามันจะขึ้นอย่างช้าแล้วจะไปติดประมาณ 95% สัก2ชั่วโมง โอ้โห อีเจ็กเลย ได้ละบทสวดญี่ปุ่นไหนสาวๆมาป่ะพี่ชายขอส่องหน่อย โอ้โหเพลงครบ เติร์ดด้วยโอ้รสนิยมดีนี่หว่า ฉันเอาของทั้งหมดมาให้เจฟบางทีเกิดฉันโตขึ้นฉันอาจจะเป็นนักวางแผนปาร์ตี้ที่ดีสุดในโลกเลยก็ได้เดี๋ยวเพื่อนจะเริ่มมากันในไม่กี่นาทีแล้วใส่หัวไปเลยไปเจฟแม่งดุดันนะครับอย่าคิดว่าใส่เสื้อหัวกะโหลกก็ทำเป็นเข้มนะเดี๋ยวเพื่อนโผล่มาแล้วกูจะโผล่เข้าไปแล้วก็กระโดดกอดแล้วบอกว่าโอ้นี่จังมาเล่นกับหนูเถอะรับรองเพื่อนมึงมองด้วยสายตาได้เปลี่ยนแปลงไปแน่นอนนะบอกเลยกูทำจริงนะกูเลือดเย็นนะบอกให้รู้ไว้ก่อน อะไรเนี่ยจึงผู้อยู่อาศัยตอนนี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สวนสัตว์ใกล้ๆว่ามีเสือหลุดออกมาจากที่คุมขังและขอแนะนำอย่างยิ่งเพื่อความปลอดภัยของพวกคุณให้ปิดหน้าต่างของรถยนต์ให้สนิทตลอดเวลาและก็ให้แน่ใจว่าเหล่าบรรดาผู้โดยสารและก็สัตว์เลี้ยงนั้นอยู่ข้างในรถตอนนี้ทีมควบคุมสัตว์ป่ากำลังออกทำการสำรวจหาเสือตัวนี้อยู่และจะพยายามจับกุมอย่างเร็วที่สุดพวกเราขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนให้ช่วยกระจายข้อมูลข่าวสารส่วนนี้ไปยังเพื่อนบ้านและชุมชนใกล้เคียงเพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนเราจะทำการอัปเดตสถานการณ์ต่อในเร็วๆนี้เราขอแนะนำให้ทุกคนปฏิบัติตัวกับเรื่องนี้อย่างเคร่งครัดด้วยความเคารพแล้วจะออกยังไงถ้าเสือหลุดอ่ะเฮ้ยไอ้เจฟเสือหลุดอ่ะ ทำไงดีทำไงดีทำไงดีไปประตูหลังบ้านได้ไหมอ่ะ ประตูล็อก เอ๊ะแล้วเครื่องเกมจะไปเอาจากไหนอ่ะถ้าผมออกนอกบ้านไม่ได้แบบเนี้ย แม่งมันก็ตืดเกิน เอาออกได้เฉย โอ้กล่องอะไรไม่รู้เอ๊ะไม่เห็นได้ยินเสียงเลยว่าบุรุษไปรษณีย์มาส่งของ โอ้นั่นเหมือนจะเป็น teddy bear แม่เอามาให้ฉันงั้นเหรอ ป้ายเขียนไว้ว่าหมีแอนดี้ บ้านหลังคุ้นๆ เหมือนบ้าน ของเจ๊ผู้หญิงที่เราเคยเล่นวัยรุ่นสาวอเมริกันรอบที่แล้ว คนอื่นยังบ้านหลังเดียวบ้านเราบ้านสองชั้น โอ้โอมีห้องใต้ดินด้วย ล็อกไว้อยู่ โอ้บ้านหลังใหญ่นะครับ มีต้นไม้ใหญ่อยู่ในบ้านด้วยเหรอเนี่ย เอ๊ะ รั้วหลังบ้านมันเปิดอยู่ปะเนี่ยมันมีทางด้วยครับเป็นเทรลเลย โอ้โหกูบอกเลยตอนนี้จะเสือจะคนจะหมีจะหมาจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย สภาพเราแบบเหมือนแบบบาร์บีคิวเสียบไม้ครับพร้อมโดนกินแล้วตอนเนี้ย สภาพแบบพร้อมลูดมากแบบ งี้ออกเลยอะจังหวะนี้ อ๋อ เรารวยขนาดที่แบบมาทำบ้านในป่าอย่างนี้ได้เลยเหรอ หรือป่าหลังบ้านของเราหมดเลย ไม่รู้นะครับ หรือลักลอบเข้ามาทำวะ 5:43 หน้าบ้านต้นไม้ เสียงนี่คืออะไรอ่ะ โอ้โห เครื่องเล่นเกมอยู่นี่ครบเลย โชคดีฉันมาทำความสะอาดที่นี่เมื่อตอนเช้า ฉันว่าคืนนี้ฉันมีทุกอย่างพร้อมแล้วแหละ ฉันมีพลังงานมากพอโดยการต่อแบตเตอรี่พ่วง โอ้ เอาหมีแอนดี้มาวางเรียบร้อย โอ้ my god นี่แล็ปท็อปเก่าที่คุณปู่ให้มา มันทำอะไรได้ไม่มากนอกจากการบวกลบคูณหารและก็ทำเรื่องน่าเบื่อน่าเบื่อ คอมพิวเตอร์เก่าๆ Play 1นะครับ ผมก็โตมากับ Play 1นะครับ โคตรสนุกอะครับยุคนั้นบอกเลย10,000 in one <laughs> อย่าบอกนะว่าแม่งมี 6 เกมแถม 4 เกม error ไปแล้วด้วยโคตรเชี่ย Trap Fall เหรอครับ Lat Roller ลองเอา Trap Fall สิ Trap Falls อ่าฮะ คือเมื่อตะกี้นะครับบอกว่าเราเป็นเด็กดื้อสำหรับปีนี้เราจะอดได้รับของขวัญ แล้วเราก็ตื่นขึ้นมาตอนกลางดึกได้ยินเสียงกำแพงแตกบางอย่างที่ผนัง ใครสักคนในชุดดำเหรอครับ เธอหลับต่อไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ฉันมีขนมให้เธอนะ ออกมาทางหน้าต่างและตามเส้นทางไป นั่นกับดักเหรอ ที่พื้นเหมือนจะเป็นกับดักหมีเลยอะ ไม่กล้า หอกเหือกอะไรมาครบ กูบอกเลย ไปยังไงวะนั่น เว้ยเกือบ เอ๊ะ ภาพจริงครับ อ่าฮะ เราชนะ เราเจอลูกอมเพียบเลย เที่ยงคืน4 นาที เวลาที่ท้องถนนว่างเปล่า นี่มันเสียงอะไรกัน กุ๊กกิ๊ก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  เสียงลมมาดิ โอ้ นี่มันกุญแจไปที่กระท่อมเก็บของตรงสวนหลังบ้านนี่นาฉันน่าจะเอามาทิ้งไว้เมื่อตอนเช้าฉันควรจะไปจัดการก่อนคนจะรู้ว่ามันหายไป เอากุญแจไปคืนเหรอ ค่อนข้างน่าขนลุกนะครับตัวเกม วิ่งกลับบ้านไป จะมีอะไรวิ่งตามฉันไหมนะฉันมีแสงไฟนะ อย่าเข้ามานะ อย่าทำฉันนะโอนี่จังเหมือนเจฟจะเลิกปาร์ตี้แล้วแฮะคงจะไปนอนแล้วหรอมั้งต่อไปมาที่ตรงนี้พ่อไม่ชอบว่าฉันมายุ่งเกี่ยวกับเครื่องมือของพ่อข้างนอกเริ่มหนาวแล้วฉันควรรีบกลับไปที่บ้านต้นไม้ เล่นเกมต่อครับ เดินอย่างมั่นคงและแน่วแน่แรดโรลเลอร์เล่นเสร็จแล้ว error อย่าบอกนะว่านี่คือหมื่นเกมนี่ก็โดนมาหมื่นคนแล้วเหรอ มีกล่องถูกเจออยู่ข้างเตียงแล้วมันคือโรลเลอร์สเก็ตอันใหม่ได้เวลาเล่นสเก็ตอ๋อ เป็นเกม <laughs> ที่เข้าใจง่ายดีนะครับ ถ้าเรารู้ speed นะครับกับความสูงและการกระโดดก็พอเข้าใจแล้ว อย่านะอย่ามาทำเสียงเอียดอาร์ตนะ รู้ใช่ไหมว่าการถูกฮุกขวาเข้าไปที่แก้มนะมันเจ็บ เสียงแบบนี้ กลวยหายไป โอ้นั่นรถตู้จับเด็ก แล้วเราก็ชนะนะครับได้กลายเป็น มืออาชีพในการเล่นโรลเลอร์ดูเหมือนเกมจะพังแล้วฮะเจฟคงเอาแผ่นที่มีรอยขีดข่วนมาให้แล้วมั้งไอ้กลวก <laughs> น้องถึงกับหลุดด่าแล้วนะครับหวังว่า restart แผ่นเกมใหม่จะช่วยได้ อะไรเนี่ย อ๋อ แอนดี้แบร์เช็คคิดแล้วขนลุกเลยอะตุ๊กตาหมีมันถ่ายรูปเหรอ เชี่ยขนลุกเลยอะถ้าอย่างนี้มันจะมีแต่คนที่ทำได้นะครับเอากล้องใส่ตุ๊กตาหมีแล้วก็มาถ่ายภาพแชร์เก็บภาพเหยื่ออุ้ยถ้าอันนี้ผมขนลุกซู่เลยอะที่ทำได้มีแต่คนนะครับ เหมือนจะมีอะไรบางอย่างในดวงตาของเจ้าหมีนี่ กล้องดิจิตอลนะครับเมื่อก่อนมันจะเล็กๆนะครับนี่พ่อกับแม่แอบจับตาดูฉันเหรอ เราเก็บกล้องเริ่มน่ากลัวนะครับปุ่มมันกดไม่ได้บางทีอาจจะเอาภาพไปดูที่แล็ปท็อปเก่าได้ ต่อ USB เข้าไป หรือว่าถอดเมมมาเสียบเอา USB โอเค เมื่อก่อนกล้องดิจิตอลนะครับมันจะค่อนข้าง point and shoot นะครับมันจะแบบเหมือนเว็บแคมอะครับเว็บแคมเดินได้นี่อะไรอ่ะ Windows ยังไม่มีเลยยังใช้ DOS อยู่เลยเหรอ กล้อง 2000 Max นะครับใช้เวลาสักพักงั้นก็ เกมเล่นไม่ได้โอ้เกมที่ 3 มาเฉยเลยเกมอะไรไม่รู้นะครับ error อ่านชื่อไม่ออก Food Fit for Fire ครับ ยึดหน้าลีฟนะครับนะ โอ้ เกมแม่งบั๊กนะครับ เด็กหนุ่มผู้เปล่าเปลี่ยวเจอตุ๊กตาหมีในป่า Oh my god หน้าขนลุกเชี่ยๆ และตอนนี้เขาก็มีเพื่อนแล้ว สนุกกันมากอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าตุ๊กตาหมีแอนดี้แบร์ก็มีความลับ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะ อยู่ในสภาพเตรียมพร้อมสู้นะครับ ตั้งการ์ดอยู่ ตั้งการ์ดทางจิตใจนะครับ ใจต้องแข็ง หมีแอนดี้ได้เตือนเด็กน้อยว่าพ่อแม่ของเด็กน้อยจะออกไปในคืนนั้น เด็กน้อยได้ยินเสียงเท้ามาจากประตู นั่นคือแอนดี้แบร์ ไม่ว่าเด็กน้อยจะกรีดร้องดังแค่ไหน เขาก็ถูกลากออกไป เชื่ออะไรวะ เสียงแบบนี้คืออะไรอะว่าบรรยากาศน่ากลัวมากนะครับเกมนี้กำลังทำอะไรอะ loading อุ้ย ตี 2:30นะครับ เวลาที่ท้องถนนนั้นว่างเปล่า เชี่ยนั่นบ้าเลยวะ ใครทำกัน พระเจ้าช่วย ฉันต้องรีบไปที่บ้านแล้ว บ้าเลยฉันกลัว ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ โอ้บันไดล้ม เชี่ย กูไปละ จะหมี จะหมา จะหมู จะควาย จะตัวเชี่ยอะไรก็ช่าง เข้าหลักสูตรบ้านปีศาจเหมือนเดิมไหม เอ๊ะ อย่าบอกนะว่าต้องเข้าตรง ห้องใต้ดินอะ ล็อก เหมือนมันจะมีเป็นตัวล็อกกลอนแบบ ง่ายๆอยู่ บางทีอาจใช้เครื่องมือคุณพ่อในการพังได้ เอ้า แล้วกุญแจเพิ่งจะเอาไปคืน แย่แล้วครับ ชีวิต ต้องลงห้องใต้ดินจริงด้วย ทุกอย่างเป็นแผนที่วางเอาไว้ ไม่ กล้า แล้วคือที่โต๊ะมีครีม เอามาหักตัว padlock มั้ง padlock มันจะเป็นกลอนง่ายๆนะครับ บางทีก็ใช้ในการตั้งรหัสแล้วก็ตั้งเลขเลยพวกนี้ครับ ป่ะ อย่าเข้ามานะมึงกูมีครีมนะ มึงโผล่มามึงหน้าขาวนะ บอกให้รู้ไว้ก่อน ริ้วรอยตีนกาที่หน้าเดี๋ยวกูปาด <laughs> มา จะได้ไม่ตึง จะได้ไม่ตึงเครียดนะครับ จะได้ไม่ตึงเครียดนะครับทุกคน เงี้ย ลงห้องที่เราเข้าไม่ได้สินะ ที่แรกว่าฉันเปิดตู้นี่ไว้นี่นะ ใครมาปิดวะ ปะ ขึ้นไปข้างบน ตอนนี้เอเจฟน่าจะให้เดาน่าจะไม่อยู่แล้วครับ กูอัดอยู่ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เสียงบอกเลยว่า กลายเป็นบ้านต้องสาปไปแล้วสินะ มันว่างเปล่า ยังไม่ได้กดจ้ะ ไม่มีคนอยู่ ไม่มีใครอยู่ โทรศัพท์เข้าไม่ได้ กดดันหนักหน่วง ไปทางขวาก็แล้วกัน มุมกล้อง มุมกล้อง บังคับให้เลี้ยวซ้ายเหรอ ซ้ายก็ซ้ายวะ ว่างเปล่า เฮ้ย เฮ้ยน่ากลัวเชี่ยเลย โอ้ my god จำเดียวปิดเกม โอ้ยังต่ออีกกูฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ที่นี่คือที่ไหนกัน ขาฉันถูกล่าม มันไม่แน่นมาก ฉันอาจจะพอเอาออกได้ เชี่ย บอกเลยว่ากรีดแผ่นไม้นะครับ เหมือนจะถูกตอกไว้ที่กำแพง โอ้ยมีคนถูกขังด้วย เด็กสาวนะครับ ได้โปรดพาฉันออกไป ใครจับเธอมาขังไว้ที่นี่ ฉันไม่รู้เหมือนกันน่ะ เหมือนจะเป็นคนใส่หน้ากาก ฉันจำได้ว่าฉันเล่นอยู่ที่สวน และฉันก็วูบไปเลย ก่อนหน้านี้มีเด็กคนอื่นอยู่กับฉัน แต่เขาก็ถูกพาตัวไป ฉันเป็นคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ ฉันคิดว่าเขาต้องฆ่าฉันแน่ๆ เธอต้องช่วยฉันออกไปจากที่นี่นะ แต่จะยังไงล่ะ เหมือนเขาจะทำกุญแจประตูเลขหายไปน่ะคงจะอยู่แถวนี้สักที่มั้ง ออกไปจากที่นี่แล้วไปหาความช่วยเหลือ แม่ต้องคิดถึงฉันมากแน่ๆ โอ้โห บอกได้เป็นฉากๆ กูบอกเลย แม่งน่ากลัวจริง คนใส่หน้ากากเหรอ เผลอๆแม่งแก้ผ้านะครับ ตัวเมื่อกี้นี้แม่งตัวสูงใหญ่ เปิดไม่ได้ โอเคได้อยู่ ว่างเปล่า เจอ ค้อนเหรอ มันเป็นค้อนแต่ว่าไม่ใช่ค้อนหัวที่แกะแพลงได้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูก่อน หน้าเราเปื้อนนะครับ เป็นรอยถูกลากครับ รอยแผลถลอกเต็มไปหมด อันนี้เอาค้อนตีได้ไหม เราได้แผ่นไม้ มีรอยแตก ดูมืดมากจากอีกฝั่ง แผ่นไม้อย่างนั้นเหรอ ค้อนโยเยช่วยเราทุกครั้งไปนะครับ เมื่อใดก็ตามที่ต้องการความช่วยเหลือโยเยจะอยู่ข้างคุณเสมอ โอ้นั่นเหมือนจะเป็นหลุมสักอย่าง เอาเป็นว่ากูมีแผ่นไม้ มีโครงกระดูกอยู่ด้วยนะครับ บอกเลยว่า กุญแจ หลุมแค่นี้ข้างล่างมันมีอะไรอะครับทำไมคนถึงตายอะครับ เป็นหลุมกับดัก หอกหนามแหลมทิ่มแทงทุกวันทุกวันอย่างนี้ไหมครับ ลองที่ประตูบานนี้ เปิดได้ หรือว่าไอเด็กนั่นมันเป็น เหยื่อที่คอยแบบไล่ให้คนออกมาอย่างนั้นเหรอ ปิดไฟดีกว่าผมกลัวมันรู้ตัว อุ้ยมีเงาคนยืนเพียบเลย สวัสดี เชี่ย กลุ่มคนโรคจิตเหรอ ไม่ตอบด้วย ผมอยากกลับบ้าน ได้โปรด น่ากลัวเชี่ย น่ากลัวนะครับอันนี้ ไม่ใช่เรื่องผีมันคือเรื่องของคนครับ โอ้โหเล่นเอาปากแห้งเหงือกแห้งแห้งทั้งคอแห้งทั้งใจ นี่เรื่องราวเกิดกับเด็กนะครับที่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลยนะครับกลุ่มคนที่วางแผนเป็นแก๊งจับเด็ก เพื่อมาถ่ายทำเหมือน snuff film เหรอครับชายตัวใหญ่ใส่ชุดหนังใส่หน้ากากอะไรที่เกี่ยวกับคนน่ากลัวเสมอผมบอกไปนะครับว่าผีไม่น่ากลัวหรอกคนแม่งน่ากลัวที่สุดมันดูเป็นเจตนารมณ์สักอย่างแอบแฝงนะครับสิ่งที่ผมชอบนะครับคือมันนำเสนอ vibe นะครับในยุค 90 ได้ดีมากนะครับนั่นแหละครับทุกคนนั่นคือสิ่งที่ผมคิดนะอาจจะเป็นเรื่องราวของแก๊งคนที่แบบจับเด็กไปถ่ายวิดีโอใต้ดินนะครับแล้วก็ขายให้กับพวกวิปริตดูกันจับเด็กมาทรมานอะไรพวกนี้ครับแต่เกิดคุณคิดเห็นต่างกันเรื่องนี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติหรือคิดต่างว่ามันเป็นยังไงบอกที่คอมเมนต์นะครับจะลงไปอ่านนะครับรอลงไปอ่านอยู่นะครับและนี่คือ Night Freak นะครับทุกคนค่ำคืนแห่งความหวาดกลัวใช่ไหมครับหรือตัวประหลาดแห่งค่ำคืนก็คงได้เหมือนกันมั้งแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย <laughs> หมดแรงเลยกู <laughs> สวัสดีครับผม